ครับ ก็ มาไกลมากนะครับ ครับ อะไรครับ เพลงนี้ผมขออนุญาตนะครับ ไม่ขออะไรมากมายนะครับ ก็แฟนๆที่ยังอยู่ก็ขอให้อยู่ต่อ ถ้าเกิดแฟนๆคนไหนปวดฉี่หรืออยากจะ อะไรก็เข้าห้องน้ำได้เลยนะครับ เป็นเพลงที่ผลิตชอบมากนะครับ ผลิตตั้งใจที่จะนั่งรถมา 5 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาได้รับบรรยากาศที่ feeling แบบโอเคแบบนี้ผลิตก็ รู้สึกโอเคมากนะครับ ดีที่สุดเลยนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนนะครับซึมซับกับเพลงของผลิตบ้างฮะก็จะฟังหรือไม่ฟังก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่จะร้องนะ <laughs> Let's go คนที่แสนดีคนที่น่ารัก คงจะมีแต่คำบอกรัก อยากจะยิ้ม เพลงที่ไม่ต้องรักเธอ ฉันก็คงไม่มีสิทธิ์ No อยากมีเธอเป็นคนสำคัญได้ไหม ผู้หญิงที่ของหัวใจ ที่ฉันไม่เคยให้ใครนอกจากเธอ baby.
Please be my first lady. ธอจะเป็น I don't know. เธอจะเป็น ของฉันทุกวัน เธอจะเป็นสิ่งแรกที่ฉันได้ความสุขกัน เป็นสิ่งเดียวที่ฉันรักหมดหัวใจ ฉันก็คงไม่มีสิทธิ์ มีเธอเป็นคนสำคัญได้ไหม First lady ขอบคุณครับ จบสักทีนะครับขอบคุณครับ ดีใจนะครับที่ได้เจอพี่น้องชาวโคราชนะครับ Warm welcome มากขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ครับ อ่ะขออนุญาตร้องอีกเพลงได้ไหมครับ เขาบอกว่าเวลาไม่ถึงนะครับตอนนี้ผลิตรู้สึกว่า <laughs> ไม่มันไม่มีอะไรเลยที่เพลงที่ผลิตเลือกมานะครับก็ เพลงที่ อยู่ใน list แล้วก็ What did you say? Yeah. ก็เอาเป็นว่าเวลาไม่พอนะครับผลิตต้องร้องเพลงเสริมนะครับ ก็เอาเป็นว่าคิดว่า happy มากๆแน่ๆนะครับ ก็ถ้างั้นเราเดี๋ยวมาร้องเพลงอีกเพลงนะครับ ถ้าร้องได้ก็ร้องถ้าร้องไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องนะครับ